สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาวอีสานคนเก่าคนเดิมเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วมื้อนี้เอาเสื้อของปกครองท้องถิ่นมาฝากค่ะเนาะ เสื้อสทค่ะ สท จังหวัดสระบุรีค่ะ แก่งคอยนี่เองเนาะค่ะเนาะ สั่งปักชื่อแล้วก็ตำแหน่งเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้สั่งจองเข้ามาวันนี้ก็ได้จัดส่งให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลายทางแก่งคอยค่ะ สระบุรีเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนส่งเดิมนะคะ Flash Express เหมือนเดิมนะคะ ส่งให้ลูกค้า วันนี้ก็สิเอาของอสมแล้วก็ของกรมการปกครองมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ลูกค้าจากชัยภูมินะคะ อันนี้ชัยภูมิสั่งจองเข้ามาค่ะ ประมาณเกือบ ยี่สิบ ชุดเหมือนกันเนาะ อันนี้พร้อมหมวกด้วยค่ะ สาวอีสานก็เลยให้โปรเดิมค่ะ โปรเดิมนะคะ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เสื้อกั๊กพร้อมหมวกนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ แล้วก็รูปแบบที่สั่งจองเข้ามาเนาะ ก็จะมีของเนี่ยค่ะ กรมการปกครองเป็นอาร์มนะคะ ตีนตุ๊กแกค่ะ แล้วก็สั่งปักชื่อเข้ามาด้วยแล้วก็ตำแหน่งนะคะ อันนี้เป็นของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ รู้สึกว่าจะใส่หมวกหลายใบนะคะ เป็นทั้งอสมแล้วก็เป็นทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะ เข้ามาสาวอีสานก็สิมาเบิงว่าตีนตุ๊กแกเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้สิงห์ปกครองนะคะ อันนี้เป็นสิงห์แฉกค่ะ แล้วก็จะมีธงชาติแล้วก็ชื่อนะคะ ติดตีนตุ๊กแกค่ะ อันนี้ตำแหน่งเราจะวางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าติดตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีของอสมปักลงเสื้อเลย ส่วนกรมการปกครองนี้เดี๋ยวจะติดข้างหลังให้ดูนะคะว่าข้างหลังก็วางตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตีนตุ๊กแกจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียเนาะ เราก็จะติดเข้าไปเลยค่ะ ให้ได้ตามตำแหน่งที่ต้องการนะคะ ก็จะออกมาสวยงามค่ะ สั่งจองเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านปายฟีฟ่าค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด ห้า สี่ นะคะ สั่งจองเข้ามาได้ วันนี้ก็ไปทางชัยภูมิค่ะเนาะ ชัยภูมิสั่งเข้ามาก็ประมาณ ยี่สิบ ชุดได้เนาะ ยี่สิบ ชุดวันนี้ชัยภูมิสองล็อตเลยนะคะ จะให้ดู เอ่อ อสมจะปักลงเสื้อเลยนะคะ ความเนียนก็จะเนียนเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอาร์มค่ะ กรมการปกครองของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นอาร์มนะคะ ตีนตุ๊กแกค่ะ เราก็จะวางตำแหน่งไว้ให้เรียบร้อย สวยงามนะคะ ทรงเดียวกันค่ะ เพียงแต่ว่าเป็นของแต่ละหน่วยงานนะคะ จะให้ดูข้างหลังค่ะ ร้านปายฟีฟ่าทำไปผลิตไปขายไปค่ะเนาะ ลูกค้าสั่งจองเข้ามาใส่ชื่อหมู่บ้านเข้าไปด้วยค่ะนี้เนาะ แล้วก็กรมการปกครองข้างหลังก็จะเป็นอาร์ม อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะเนาะ ก็เลยเอาเสื่อมาฝากทั้งสามหน่วยงานเลยนะคะวันนี้ของสธ.ปกครองท้องถิ่น แล้วก็กรมการปกครองของผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ผู้ช่วย แล้วก็ของอสมนะคะ บ้านยางเกี่ยวแฝกหมู่สามเนาะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ มื้อนี้สาวอีสานเอามาฝากสามหน่วยงานเนาะ กสิพาไปเบิ่งค่ะว่าสิจัดส่งลงลังจั่งใดเนาะ ไปเบิ่งกัน จัดส่งเลยว่าเฮาแพ็คจั่งใดลงลังเนาะ ก็มีหมวกนำเด้อค่ะ หมวกค่ะ หมวกอสมพร้อมเสื้อกั๊กนะคะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ขั้นตอนเฮาสิเอาลงลังจัดส่งให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ละจังหวัดนะคะ มีหมวกสวยงามค่ะเนาะ เข้าชุดกันพอดีเลยจ้ะ
วันนี้เราจะส่งที่ไหนคะ
ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิ
จำได้แล้วชัยภูมิชัยภูมิสองล็อตเลยนะคะ
ยี่สิบชุดนะคะ ยี่สิบชุดนะคะ อันนี้
อันนี้ล็อตนี้ยี่สิบชุดใช่ไหมคะ มีหมวกด้วย
ใช
มีเสื้อด้วยใช่ไหม
่ ค่ะ หมวกยี่สิบใบ
โอเค แล้วที่ใส่ลังไว้แล้วกี่ชุดคะ
อันนี้สิบเก้าชุดค่ะ
อันนี้สิบเก้าชุดนะคะเก็บเงินปลายทางค่ะอันนี้ปักชื่อเรียบร้อย
อันนี้ก็ ชัยภูมิเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ชัยภูมิค่ะ
ชัย ชัยภูมิชัยภูมิเทพสถิต
อำเภอเทพสถิต
ค่ะ แต่อันนี้ปักชื่อด้วยนะคะ
ชัยภูมิ ใช่ใช่ อันนี้
สนใจปักชื่อก็เพิ่มสามสิบบาท
ค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ลงลังเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนอันนี้กำลังจะลงลังชัยภูมินะคะ วันนี้ทั้งหมดกี่ชุดเนี่ย เกือบห้าสิบชุดเนาะ
ใช่ค่ะ
จัดลงไปเลยค่ะ
เดี๋ยวจะมีสอทออีก
เรากำลังสอทอสอทอแก่งคอย วันนี้จะส่งสามล็อตค่ะเนาะ กับแก่งคอยด้วย สอทอแก่งคอย มันเหลือกำลังจัดแจงค่ะ กำลังขมักเขม้นจัดแจงลงลังส่งให้พี่น้องปองไป ชัยภูมิฝ่ายผลิตกับผลิตไปบ่ได้หยุดค่ะ <laughs> แต่ละคน ลงลังค่ะ ลงลัง
ครบค่ะ
อันนี้ครบยี่สิบชุดค่ะ สองลังนะคะ
บินอยู่ไหนแล้ว
นี่อีกลังหนึ่งค่ะ บินอยู่นี่ค่ะ ไปเด้อค่ะ ปลายทางเนาะ
ฝากกันโคตรน่ารัก